รถดำนานั่งขับแผงปักดำเอียง ทำให้ต้นกล้าปักดำความลึกไม่เท่ากัน เดี๋ยวมีวิธีหรือเทคนิคดีๆมาแนะนำ สวัสดีครับพบกับรายการคู่หูดูแลรถกับผมโน้ตวรฤทธิ์วันนี้จะมาแนะนำเทคนิควิธีการแก้ไขปัญหารถดำนานั่งขับแผงปักดำเอียง ทำให้เกิดปัญหาต้นกล้าปักดำความลึกไม่เท่ากันส่งผลให้ความเจริญเติบโตของข้าวไม่เท่ากันในแปลงนั้น เดี๋ยวมีวิธีหรือเทคนิคดีๆมาแนะนำเชิญติดตามได้เลยครับ ในกรณีที่เรา ปักดำต้นกล้าด้วยรถดำนานั่งขับเราจะสังเกตเห็นว่าต้นกล้าระหว่างแถวด้านซ้ายกับแถวด้านขวาสุดปักดำความลึกไม่เท่ากันแผงปักดำเอียงไม่เท่ากันนั่นเองนะครับปัญหาหลักก็คือมอเตอร์มอนโลไม่ทำงานนะครับอาจจะเกิดจากมอเตอร์เสีย ฟิวส์ขาด ที่เป็นสาเหตุหลักนะครับวิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือต้องนำรถขึ้นมาจากแปลงนาก่อนจากนั้นก็ให้ไปตรวจเช็คการทำงานของฟิวส์ว่าขาดหรือไม่ถ้าขาดก็ต้องมีการเปลี่ยนใหม่หรือตรวจเช็คการทำงานของมอนโลมอเตอร์มอนโลนะครับถ้ามอนโลเสียก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่ นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดก่อนการใช้งานรถดำนาทุกครั้ง ก็ให้ทุกท่านทำการปรับตั้งหรือเตรียมตัวรถให้พร้อมหรือในกรณีที่ใช้งานไปแล้วพบปัญหาเกิดในช่วงเวลาใช้งานนะครับก็ให้ทำการปรับตั้งหรือแก้ไขอย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วเป็นวิธีการง่ายๆที่ทุกท่านสามารถทำเองได้อยู่แล้วนะครับ หากลูกค้าต้องการนัดหมายช่างบริการสามารถนัดหมายได้ง่ายๆโดยสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์แอดสยามคูโบต้าได้เลยนะครับ หากมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถถามคำถามภายใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆในการดูแลรักษารถของท่านในช่องออนไลน์ของสยามคูโบต้านะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ